เพจดังแฉคลิปเสียงนักร้องดัง บอกสาวอย่าโทรหากลัวเมียรู้ด้านสาวงงบอกทำไม เรียกได้ว่ามีเรื่องให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของนักร้องดัง อักษรย่อ พ.ที่ถูกเพจดังออกมาแฉแรงถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พร้อมรีโพสต์ข้อความและแชทสาวคนหนึ่ง ซึ่งถูกฝ่ายชายฝากคนมาเตือนว่าไม่ต้องติดต่อไป อาการคล้ายร้อนตัว ทั้งที่คุยกันแค่เรื่องงานครั้งสองครั้งในรอบ10 ปีงานนี้คลิปเสียงชัด ฟังแล้วเดาออกเลยว่าหมายถึงใครก่อนชาวเน็ตตาดีสังเกต สาวนิรนามหน้าคล้ายสีกาที่เคยมีข่าวกับพระกาโตะและนักแสดงท่านหนึ่ง เพจ Facebook อีกี้ขยี้ข่าวได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการรีโพสต์ข้อความของสาวคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า อันนี้โพสต์ของคนที่กล่าวอ้างถึงนักร้องพอ พรุ่งนี้เดี๋ยวมีอะไรให้ฟังแล้ววิเคราะห์เองส่วนตัวคิดว่าไม่ได้มีแหนแต่คงมีแบบแอล ไม่ได้จริงจังเพราะดูแกยังเกรงใจเมียอยู่ จากนั้นก็โพสต์แฉต่อว่าเดี๋ยวพวกมึงขาดใจตาย storyline มันมีอยู่ว่าตอนนี้นักร้องพอ ท่านหนึ่งณอโศกให้คนส่งบอกสาวคนหนึ่งว่าถ้ามีอะไรให้ฝากบอกเอานะอย่าโทรหาเบอร์ 06XX9 เพราะเดี๋ยวเจรู้ อีสาวคนนั้นมันก็งงว่ามาบอกมันทำไม ด้านโพสต์ของสาวคนดังกล่าวได้มีการเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาไว้ว่า ไม่ได้ติดต่อกันนานมากแล้ว10 กว่าปี ติดต่อแค่เรื่องงานเท่านั้น ซึ่งก็แค่ 1-2 ครั้ง แต่ไม่เข้าใจว่าการที่ให้คนส่งมาบอกว่าไม่ต้องติดต่อไปนะ ทั้งที่ทุกอย่างมันจบไปหมดแล้วจะร้อนตัวหรือทำเพื่อใครก็แล้วแต่ แต่ไม่ควรสำคัญตัวเองว่าจะติดต่อไปหา แค่คุณบอกคนอื่นๆว่าเราเป็นแค่คนรู้จัก มันก็จบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ตอนนี้ทำแต่งานไม่มีเวลาติดต่อใคร เพราะปัจจุบันและอนาคตสำคัญที่สุด ไม่ได้มั่นหน้าอะไรนะ ช่วงนี้ข่าวมือที่สามเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ควรกลับมารื้อฟื้นให้เดือดร้อนคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องแบบนี้ มันจบไปนานแล้วค่ะ ก่อนที่ต่อมาเพจของอีกี้ขยี้ข่าวจะออกมาโพสต์คลิปเสียงความยาว 22 วินาที ซึ่งมีเสียงของผู้ชายที่อ้างว่าเป็นนักร้องพอ กล่าวว่า ต้องบอกน้องก่อนว่าอย่าเพิ่งรับสายพี่นะ เผื่อเขาโทรไปมันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราว นี่พี่ก็ออกมาข้างนอกมาร้องเพลง ก็เลยแบบรับได้ปกตินี่ก็ไม่รับสายเบอร์แปลกด้วย นู่นนี่นั่น มันก็แบบน่ากลัวเหมือนกันหนูเข้าใจพี่เด้อ